สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาขอรีวิวการเรียนขับรถในประเทศสกอตแลนด์ค่ะเคยได้ยินกันใช่ไหมคะว่าการที่เราจะเรียนขับรถกับครอบครัวเพื่อนพี่น้องแฟนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าจะทะเลาะกันก่อน ก็เราเห็นด้วยมากๆนะคะ เราเลยตัดสินใจที่จะโทรหาโรงเรียนขับรถ หาบริษัทที่เขาสอนขับรถนะคะ ต้องบอกก่อนว่าในสกอตแลนด์เนี่ยการที่จะหาโรงเรียนสอนขับรถ หรือว่าคุณครูสอนขับรถเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก เพราะว่าเหมือนเขามีการเรียนและสอนตลอดเวลานะคะจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงอาทิตย์เลย แล้วยิ่งถ้าเป็นสถาบันเรียนขับรถนะคะ มันก็จะค่อนข้างยุ่งมากๆ เราก็โทรไปหาค่อนข้างหลายบริษัทค่ะ ทั้งส่วนบุคคลแล้วก็เป็นในเรื่องในเรื่องของโรงเรียนสอนขับรถ การที่เราตอนที่เราเรียนเนี่ยเราก็ search เอาค่ะ เราก็ search เอาว่าเอ่อที่ไหนบ้างที่เขาสอนแล้วก็โทรไป บางทีเราก็ถูกให้รออยู่ใน waitlist บ้าง บางทีเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาบ้างแต่ก็แต่ก็ไม่ติดต่อกลับมานะคะ แล้วเราก็ได้โทรไปติดอยู่เจ้าหนึ่งค่ะ เขาเป็นคุณครูสอนขับรถนะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นบริษัทหรือว่าไม่ได้เป็นโรงเรียนนะคะ ก็คือเป็นส่วนบุคคล เราก็โทรไปนะคะ แล้วเราก็ตกลงที่จะเรียนกันกับเขานะคะ การเรียนก็เรียนอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เรียนครั้งละหนึ่งชั่วโมง rate ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบ ถึงสี่สิบ ปอนด์ต่อชั่วโมง แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยสอนกันเป็นรายชั่วโมงแล้ว เขาจะสอนตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งถึง สอง ชั่วโมงเป็นต้นไป ราคา rate ก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ ปอนด์นะคะ ก็แล้วแต่สถาบันแล้วแต่คุณครูสอนแต่ละท่านนะคะ รถที่นี่เราเรียนเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เพราะว่าเกียร์ออโต้ไม่ค่อยมีสอนนะคะ ถ้ามีราคามันก็จะจะค่อนข้างสูง เพราะว่าด้วยภูมิศาสตร์ด้วยนะคะ ที่นี่มันก็จะเป็นการแบบมีขึ้นเขาลงเขาบ่อยๆรถส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา เราก็เลือกเรียนเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็เราเราเปลี่ยนครูสอนขับรถมาทั้งหมดสามคน เรามาผ่านเรามาผ่านตอนกับครูคนที่สามนะคะ ขอรีวิวครูคนแรกก่อนเลย การเรียนกับครูคนแรกเนี่ย บทเรียนแรกนะคะ ก็เขาพาเราออกถนนเลย แล้วก็ให้ขับจริง ๆ เลยนะคะ แต่ว่ารถเนี่ยคุณครูเขาสามารถควบคุมได้ โดยที่ฝั่งของครูเนี่ยเขาจะจะมีเบรกกับมีคลัชส่วนเขาก็จะสามารถควบคุมแบบให้รถมันหยุดได้ หรือบางทีเขาก็จะเหยียบคลัชให้เราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็บอกเขาว่าเราอะไม่เคยขับรถบนถนนใหญ่มาก่อนด้วยเกียร์ธรรมดาแบบนี้นะคะ แล้วก็เราเคยขับรถนานมากแล้วตอนประมาณ สิบหก สิบเจ็ด เมื่อตอนที่เราเราอายุ สิบหก สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็เป็นการขับรถเกียร์ออโต้เท่านั้นเลย แล้วก็ประสบการณ์เราก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก เขาก็โอเคไม่เป็นไรก็เนี่ยแหละเรียนไปบทเรียนแรกๆ ก็โอเค พอเรียนไปเรื่อยๆค่ะ เริ่มเข้าบทเรียนที่ ห้า ที่ หก แล้ว มันก็ดูจะไม่มีอะไรมาก เขาไม่ได้สอนอะไรเรามากค่ะ เรารู้สึกว่าเราเหมือนเหมือนจ้างเขามานั่งเป็นเพื่อนมากกว่า เขาไม่ได้สอนอะไรเรา คือเหมือนเขาแค่ให้เราเปลี่ยนเกียร์ อะเปลี่ยนเกียร์ อะเปลี่ยนเกียร์อยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางทีเขาก็เล่นโทรศัพท์ <laughs> ในระหว่างบทเรียน บางทีเขาก็คุยโทรศัพท์ในระหว่างบทเรียนบ้าง แล้วก็แบบเหมือนทิ้งเราบินเดี่ยว โดยที่เรายังไม่มีความมั่นใจ แล้วก็เหมือนยังไม่มีประสบการณ์มากพอค่ะ แล้วสิ่งที่เราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนครูก็คือเขายกเลิกบทเรียนเรา โดยที่เหมือนแบบแจ้งก่อนล่วงหน้าไม่ถึงแบบไม่ถึงสองชั่วโมงอะค่ะ ซึ่งเราก็เตรียมตัวอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มา เราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบมันไม่แฟร์ตรงที่เขาบอกว่าถ้าสมมติเราติดธุระอะไร ให้เราบอกเขาล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวัน ซึ่งเราก็มาพิจารณาดูแล้วว่าเออแบบเราเรียนเขาต่อไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเขาไม่ได้สอนอะไรเรามากมายอะไรเลย เหมือนแค่แบบมานั่งเป็นเพื่อนขับรถเฉยๆแล้วก็บางทีก็ไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งใจที่จะสอนเราด้วยซ้ำแบบเล่นโทรศัพท์คุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคเราก็เปลี่ยน พอมาเป็นครูขับรถคนที่สอง อันนี้เป็นการแนะนำจากแม่แฟนนะคะ เราก็เป็นคนรู้จักของคนรู้จักแม่แฟนอีกที เราก็ไปเรียนกับเขาค่ะ แต่ว่าเขาครูคนนี้นะคะ เขาไม่รับสอนหนึ่งชั่วโมง เขาต้องการให้เราเรียนชั่วโมงครึ่ง เราก็โอเค งั้นก็เราก็เรียนชั่วโมงครึ่งค่ะ โดยที่ ดูบทเรียนแรกๆเนี่ยเขาดูเป็นคนสอนที่แบบมีความรู้มากๆเลยนะแบบ book by book เลย ก็คือเหมือนแบบเปิดหนังสือสอนเลยอะว่าแบบเออเราควรจะนู่นนี่นั่นเช็คกระจก ดูทางยังไงหลบรถยังไงนู่นนี่นั่นก็คือสอนแบบครบทุกอย่าง คือแบบเปิดหนังสือสอน แล้วก็เหมือนพอเราเริ่มเรียนไปสักห้าหกบทเรียนแล้วเนี่ยค่ะเขาก็ยังไม่พาเราออกถนนสักที คนที่สองนะคะ ไม่เคยพายัง บทเรียนแรกๆหนึ่งถึงห้าเนี่ย ครั้งที่ห้าเนี่ยเขายังไม่เคยสอนเราออกถนนเลย ก็คือแบบอยู่แต่ในถนนปิดแล้วก็สอนแต่อะไรเดิมๆ เหมือนแบบบางทีบทเรียนไหนที่เขายังไม่เคยสอนเรามาก่อน แต่อยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมา แล้วเราก็บอกว่าเราไม่เคยได้ยินมาก่อน เราเขาไม่เคยสอนเรามาก่อน เขาก็จะแบบฉันสอนไปแล้วฉันสอนไปแล้วเธอจำไม่ได้เองเราโอเคไม่เถียง แล้วมันก็จะแบบเป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยค่ะอยู่บ่อยๆ ก็คือสิ่งที่เขาไม่เคยพูด แต่เขาก็พูดขึ้นมาแล้วเขาก็มาซี้ซั้วว่าเขาสอนเราไปแล้ว แต่เราไม่จำ โอเค เราก็ไม่ได้เถียง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะชอบตะคอกเราเวลาเราทำอะไรผิด คือแบบบางทีเราก็ลนนะเนาะเราแบบ สิ่งที่เรากลัวเลยคือการที่เรากลัวเกิดอุบัติเหตุเอารถเขาไปชน หรือไปชนคนอื่นเนี่ยสิ่งที่เรากลัวมากๆก็คือสิ่งนั้น แล้ว เหมือนเวลาขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะถามคำถามเรา ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นเรา multitask ไม่ได้เลย ถ้าจะให้เราขับรถก็คือเราต้องขับรถอย่างเดียว เราจะจดจ่อกับการขับรถอย่างเดียว ก็คือต้องคอยมองคน คอยมองสถานการณ์รอบข้าง เช็คกระจก คอยเปลี่ยนเกียร์ หรืออะไรก็ตามคือ ทุกคนอาจจะเข้าใจสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มเรียนอะไรใหม่ๆ เราจะไม่สามารถแบบทำอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ซึ่งเราเป็นแบบนั้น แล้วเขาก็คอยถามคำถามเราค่ะ ถามเรื่อยๆจนกว่าเราจะตอบ เหมือนคอยแบบ คอยจู้คอยจี้เราจนกว่าเราจะตอบคำถามเขาอะค่ะ เราก็บอกเขาว่าเราอะไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ต้องให้เราจอดรถก่อนหรือแบบจอดพักรถก่อนเราค่อยถามเราได้ไหม เพราะเราทำไม่ได้ ถ้าให้เรามามาคิดคำตอบ มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุในการขับรถของเรา เราบอกเขาแล้ว เขาก็แบบเหมือนจะเข้าใจแต่เขาก็ทำแบบเดิมดีนะคะ แล้วสิ่งที่เรา รับไม่ได้มากๆ ที่เราเจอกับครูสอนขับรถคนที่สองคนนี้ก็คือช่วงนั้นเราขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงาน แล้วก็แต่เรายังไม่มีใบขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ซึ่งเป็นแค่ learner ต้องบอกก่อนว่าใน UK นะคะ คุณสามารถขับมอเตอร์ไซค์ได้ แต่ว่าต้องมีป้าย learner ถ้ายังไม่มีใบขับขี่นะคะ ต้องมีป้าย learner ติดอยู่ตรงทะเบียนรถด้วย learner คืออะไร learner ก็คือคนที่ยังไม่มีใบขับขี่ แต่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ถ้าคุณเป็น learner คุณสามารถขับได้ค่ะ แต่รถของคุณต้องมีกำลังไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี แล้วคุณไม่สามารถมีคนซ้อนคุณได้ นั่นคือ learner แต่ว่าคุณขับไปไหนมาไหนได้ตลอด แต่ถ้าเป็นรถยนต์ ถ้าคุณเป็น learner คุณจะขับได้ก็ต่อเมื่อมีคนนั่งไปข้างๆ ซึ่งคนที่นั่งข้างต้องอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป และมีใบขับขี่มาแล้วอย่างน้อย สาม ปี ซึ่งเราถึงจะขับได้นะคะ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์คุณขับได้เลย ซึ่งเราเราขับรถมอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่เราอายุสิบห้า แล้วเราก็ค่อนข้างแบบมีความรู้สึกปลอดภัยมากกว่าในการขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ทุกๆ ครั้งที่เขาเจอเราเขาจะพูดว่า ฉันแปลกใจมากเลยนะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง เขาก็ ก็เธอขับรถยนต์อย่างนี้เนี่ยนะแล้วขับมอเตอร์ไซค์เธอไม่ไปถูกคนชนก็ถือว่าบุญเธอแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็แบบเฮ้ยนี่มันเป็นการแช่งเราหรือเปล่าอะ เราก็บอกเราก็บอกว่าเรารู้สึกไม่ดีที่คุณพูดแบบนี้แต่เขาก็พูดทุกครั้งที่เจอเราทุกครั้งเหมือนแบบต้องการยั่วโมโหเรานะคะเพราะเขาอะเขาบอกว่าเขาเคยขับมอเตอร์ไซค์มาก่อนแล้วเขาเกิดอุบัติเหตุ แบบถึงกับขั้นต้องผ่าตัด แล้วเขาก็บอกว่าฉันแปลกใจมากเลยที่เธอยังมีชีวิตอยู่ไม่ไม่เจ็บไม่ป่วยอะไร โดยที่แบบเหมือนมันเป็นการดูถูกเรามากเราก็บอกว่าฉันรู้สึกปลอดภัยกับการขับมอเตอร์ไซค์แล้วฉันก็ขับมันขับมอเตอร์ไซค์ได้เป็นอย่างดีฉันไม่ได้มีปัญหากับการขับมอเตอร์ไซค์อะไรเลย เหมือนเขาก็พูดจาดูถูกเราอะแล้วเธอขับรถยนต์อย่างนี้เนี่ยนะเธอจะไปขับรถมอเตอร์ไซค์ได้ดีได้ยังไงเราก็พูดว่าเธอไม่เคยเห็นฉันขับมอเตอร์ไซค์เธอรู้ได้ไงเธอมาตัดสินฉันฉันได้ยังไงโดยที่เธอไม่เคยเห็นฉันขับมอเตอร์ไซค์ด้วยซ้ำ เขาก็ฉันรู้ฉันฉันเคยขับมอเตอร์ไซค์มาก่อนแล้วแบบอันนี้มันเป็นประเด็นทุกครั้งที่เราเรียนกับเขาเขาจะชอบหยิบยกประเด็นมอเตอร์ไซค์มานะคะว่าเธอขับมอเตอร์ไซค์อย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยคือเขาก็เราก็พูดนะว่าคุณต้องแยกแยะให้ออกนะว่ามอเตอร์ไซค์กับรถยนต์มันต่างกันการขับมอเตอร์ไซค์ขนาดของมอเตอร์ไซค์มันก็ต่างแล้วการบังคับมันก็ต่างแล้วซึ่งเธอจะเอาการขับรถยนต์ของฉันไปเปรียบกับการขับมอเตอร์ไซค์ของฉันมันไม่ได้มันคนละอย่างกันพาหนะมันคนละแบบกัน แล้วสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามองว่าเขาแปลกๆก็คือมันมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะเขาถามเราว่าคือเราขับผ่านรถบัสมาคันหนึ่ง แล้วเขาก็ถามว่าจำได้ไหมว่ารถบัสคันนั้นสีอะไรเราบอกว่าเราจำไม่ได้เราเป็นคนที่ความจำแบบรายละเอียดเล็กๆแบบนั้นเราจำไม่ค่อยได้ เขาก็ให้เราเดาเราก็บอกว่าฉันเดาไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันฉันจำไม่ได้เขาบอกเดามาเราก็โอเคสีขาว เขาบอกมันไม่ใช่สีขาวเราก็บอกว่าอ่ะแล้วมันสีอะไรเขาก็เขาก็ไม่ยอมบอกค่ะเขาก็แล้วเธอก็ลองเดามาสิเราก็บอกว่าเราเดาสีขาว เขาก็บอกไม่ใช่สีขาว แล้วเราก็ถามว่าอ่ะแล้วมันสีอะไรล่ะเขาบอกว่าสีเหลือง เราก็โอเค แล้วเขาก็แบบพูดประมาณว่าเธอไม่เชื่อฉันเหรอฉันเอาชีวิตลูกสาวฉันเป็นประกันเลยแล้วเราก็บอกโอเคโอเคฉันเชื่อคุณเธอคุณไม่ต้องเอาชีวิตใครมาเป็นประกันทางนั้นแหละฉันเชื่อคุณคือแบบทำไมเขาต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตด้วยกับอีกแค่สีรถอะทำไมต้องเหมือนจะต้องเอาชนะเราตลอดทุกอย่างแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบก็คือการที่เขามาล้อเลียนสำเนียงเราค่ะ เราก็แบบทำไมเธอต้องมาล้อเลียนสำเนียงฉันด้วยฉันเป็นชาวต่างชาติฉันก็พูดไม่ชัดบ้างเป็นบางคำหรืออาจจะทุกคำก็ได้ คือเขาก็แบบเออเธอพูดอย่างนั้นได้ยังไงแล้วใครจะเข้าใจเธออะไรเงี้ยเราเราก็หันไปถามเขาว่าแล้วเธอเข้าใจไหมล่ะว่าฉันพูดว่าอะไร เขาเข้าใจแหละแต่เขาก็แบบฉันไม่เข้าใจเหมือนแบบเหมือนเหมือนยั่วโมโหเราอะค่ะเราก็เลยพูดไปว่าแล้วคุณนะพูดได้กี่ภาษาเขาบอกพูดได้หนึ่งภาษาก็ภาษาฉันไงเขาก็ก็นั่นไงแต่ฉันพูดได้สองภาษาไงฉันพูดภาษาของฉันได้แล้วฉันก็พูดภาษาของคุณได้ แล้วกับการที่คุณจะมาดูถูกหรือว่าล้อเลียนสำเนียงฉันมันก็เป็นสิ่งที่มันไม่ค่อยแฟร์ไหมอะไรเงี้ย เขาก็เขาก็เงียบไป แล้ว ครั้งล่าสุดที่เรารู้สึกว่าเราทนไม่ได้เลยกับที่จะเรียนกับเขาอีกต่อไปแล้วก็คือเขาชอบตะคอกทุกครั้งเลยค่ะเวลาเราทำอะไรผิดเล็กๆน้อยๆแค่ไหนก็ตามเขาก็จะตะคอกเราเหมือนแบบทำอะไรก็ไม่เคยถูกอะแล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราเลี้ยวไม่ทันเขาบอกค่ะเราไม่เห็นแยกด้วยซ้ำคืออ่ะมันก็เป็นความผิดของเราที่เราไม่เห็นแต่ว่าเขาก็เป็นคนพูดเองว่าถ้าสมมติว่าเลี้ยวไม่ทันก็ให้ขับต่อไปแล้วก็ค่อยหาทางแบบกลับมาได้อะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งเราเราเลี้ยวไม่ทันแยกที่เขาบอกเขาก็แบบ ทำไมฉันบอกแล้วเธอไม่ฟังทำไมคำถามที่เขาจะถามบ่อยๆก็คือทำไมแล้วก็แบบถามจี้อยู่อย่างเงี้ยค่ะจนกว่าเราจะตอบแล้วทีนี้เราก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปยูเทิร์นตรงวงเวียนละกันแล้วก็กลับมา แล้วเขาก็ตะคอกเลยอยู่ว่าฉันไม่เชื่อใจเธอให้ขับขับตรงวงเวียนฉันยังไม่เคยสอนเธอให้ขับตรงวงเวียนเราก็บอกว่าฉันขับได้เพราะว่าฉันขับมอเตอร์ไซค์ฉันก็ขับวงเวียนมาโดยตลอดก็มันก็ต้องผ่านวงเวียนมาอยู่แล้วเขาบอกฉันยังไม่เคยสอนเธอฉันยังไม่เคยสอนเธอฉันไม่เชื่อใจเธอแล้วเราก็ถามเขาว่าแล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงฉันจอดตรงนี้ไม่ได้เพราะมันมีรถหลังตามมาคุณจะให้ฉันทำยังไงฉันจอดไม่ได้ ฉันจะขับต่อไปคุณก็ไม่ให้ฉันขับต่อไปคุณจะให้ฉันทำยังไงสุดท้ายนะคะเราก็ไปขับวนวงเวียนเพื่อกลับมาทางเดิมแล้วเขาก็ยังพูดจี้อยู่ในหูเราว่า ทำไมเธอขับไปวงเวียนฉันไม่เชื่อใจเธอฉันไม่เชื่อใจเธอฉันไม่เคยสอนเธอเราก็บอกเขาว่าแต่ฉันขับผ่านมาได้แล้วฉันก็ทำมันอย่างถูกต้องแล้วก็ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไร แล้วเขาก็พูดแต่ว่าแบบฉันยังไม่เคยสอนฉันไม่เชื่อใจเธอเธอทำถูกหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้ฉันจะรู้ได้ไงฉันจะเชื่อใจเธอได้ไงเราก็บอกว่าแต่ว่าเราผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วไงมันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุเราทำทุกอย่างอย่างถูกต้องแล้วเธอต้องการอะไรอีก วันนั้นนะคะก็เลยเป็นบทเรียนสุดท้ายตอนที่เราจะลงรถนะคะเขาก็พูดว่าเออฉันก็เป็นอย่างนี้แหละอย่าอย่าเอามาเป็นอารมณ์อย่าเอามาเป็นแบบเรื่องส่วนตัวเลยอะไรเงี้ยฉันสอนเวลาฉันสอนฉันก็เป็นแบบนี้แหละแล้วนั่นก็เลยเป็นบทเรียนสุดท้ายที่เราเรียนกับเขานะคะเพราะว่าเราก็ทนกับคาวบอยแบบนั้นไม่ได้ จริงๆส่วนคนขับคุณครูสอนขับรถคนที่สามของเรานะคะเขาเป็นชาวโปแลนด์ค่ะซึ่ง ครูสอนขับรถคนที่สามของเรานะคะเราเรียนผ่านโรงเรียนสอนขับรถซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างดีด้วยเพราะมันมันไม่ใช่บริษัทส่วนบุคคลอีกต่อไปแล้วเขาไม่สามารถหยาบคายกับเราได้แล้วเพราะว่าเราสามารถร้องเรียนเขาได้เราเราก็ทำสามารถทำให้เขาแบบตกอยู่ในสถานสถานการณ์ลำบากได้ถ้าเขาไม่สุภาพหรือว่าเป็นคาวบอยอะนะคะ ก็คนคนสอนขับรถคนที่สามค่อนข้างที่จะสอนดีค่ะคือเขาก็จะสอนเทคนิคเราทุกอย่างแล้วบทเรียนแรกเขาก็ให้เราขับเลยเราก็คุณแน่ใจเหรอเขาก็บอกว่าถ้าเธอแน่ใจฉันก็แน่ใจก็ก็ขับไปฉันก็ฉันก็มีมีศูนย์ควบคุมอยู่ตรงฝั่งของฉันอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องเป็นห่วงเราก็ขับไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็เราขับขับไปได้ประมาณห้าบทเรียนมั้งคะเขาก็เออฉันว่าเธอพร้อมแล้วนะที่จะไปสอบ เราก็โอเคถ้าถ้าเธอคิดว่าฉันพร้อมฉันก็คงพร้อมซึ่งเรารู้สึกว่า คนสอนคนที่สามเนี่ยเรารู้สึกสบายใจเพราะเขาไม่เคยตะคอกใส่เราไม่ว่าเราจะทำอะไรผิดเขาก็จะเอาไม่เป็นไรก็จำไว้ครั้งหน้าเอาใหม่เรียนใหม่จำจำไว้เป็นบทเรียนว่าอ่ะไม่ไม่ควรทำหรือว่าอ่ะครั้งหน้าก็ระวังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่เคยมาตะคอกใส่เราว่าเอ้ยโอ้ยอย่าไปทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ทำให้เราตกใจไม่ได้ทำให้เราเสียความมั่นใจเหมือนคุณครูคนที่สองที่ผ่านที่ผ่านมานะคะแล้วเราก็สอบผ่านค่ะ มันการเรียนขับรถเรามองว่ามันเป็นการ ที่คนสอนนะคะต้องสร้างความมั่นใจให้เราด้วยแบบไม่ใช่ว่าเหมือนตะคอกเราหรือว่าพูดจาไม่ดีกับเราทำให้เรารู้สึกแบบสูญเสียความมั่นใจในตนเองสูญเสียความภาคภูมิใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ถ้าสมมติว่าใครที่อยากที่มาเรียนหรือว่ามาอยู่ใน ยู เค นะคะก็ถ้าจะหาคุณคุณครูสอนขับรถก็ดูให้ดีๆนะคะถ้าเขาเริ่มที่จะตะคอกใส่เราไม่สุภาพแล้วพูดจาไม่ดีใส่เราก็ไม่ควรที่จะเรียนต่อไปแล้ว คิดซะว่า เออแบบเอาไว้เป็นบทเรียนละกันว่าถ้าเจอคนแบบนี้อีกก็ไม่ควรที่จะเรียนกับคนแบบนี้อีกนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นประสบการณ์ของเราเราเรายังรู้สึกฝังใจกับครูขับคนที่สองที่ผ่านมาเลยนะว่าเออแบบทำไมต้องพูดจากับเราแบบนั้นทำไมต้องแช่งเราตลอดทุกครั้ง ซึ่งแบบอืมนะโอเคค่ะวันนี้ไปละค่ะมาบ่นให้ฟังเฉยๆนะคะบ๊ายบาย